สวัสดีครับลุงปูครับ
สวัสดีครับนายมนะครับ
สารานุเกียน
กับเรื่องราวสนุกๆที่ไม่ไร้สาระนะครับลุงปูครับปกติเวลาคิดถึงใครเนี่ยทำยังไงดีครับ
ง่ายๆนะครับก็โทรศัพท์ไปหาครับ
นี่เป็นวิธีการที่แบบง่ายที่สุดแล้วครับในยุคนี้นะครับที่จะติดต่อสื่อสารกัน
อย่าบอกว่าเราจะไปหาต้นกำเนิดโทรศัพท์เลยเหรอครับ
ถูกต้องแล้วครับเพราะว่านี่คือสิ่งประดิษฐ์ที่ทำให้เราติดต่อสื่อสารกับคนที่อยู่ห่างไกลกันได้ครับ
อยากรู้เลยครับอย่างนั้นเราตามไปดูเลยดีกว่านะครับ
ไปกันเลยครับ โทรศัพท์ถูกประดิษฐ์ขึ้นเป็นครั้งแรกในประเทศสหรัฐอเมริกาโดยนักประดิษฐ์ที่มีชื่อว่า ALEXANDER GRAHAM BELL เมื่อปีค.ศ. 1876 ซึ่งระบบโทรศัพท์นั้นจะต้องประกอบไปด้วยเครื่องโทรศัพท์2เครื่องวางห่างกันโดยมีสายไฟฟ้าเชื่อมต่อระหว่างทั้งสองเครื่องสามารถสื่อสารถึงกันได้โดยอาศัยหลักการของการเปลี่ยนสัญญาณเสียงเป็นสัญญาณไฟฟ้าส่งไปตามสายไฟเมื่อถึงปลายทางสัญญาณไฟฟ้าจะถูกเปลี่ยนเป็นสัญญาณเสียงตามเดิม ซึ่งในช่วงแรกนั้นโทรศัพท์ของ ALEXANDER GRAHAM BELL สามารถส่งสัญญาณได้ในระยะใกล้ๆเท่านั้น โดยโทรศัพท์เครื่องแรกที่เบลได้ประดิษฐ์ขึ้นได้รับการจดสิทธิบัตรเป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ 7 มีนาคม ปี 1876 ต่อมาในปี 1877 THOMAS ALWA EDISON ได้ประดิษฐ์ตัวส่งขึ้นมาใหม่ทำให้สามารถส่งสัญญาณได้ไกลขึ้นซึ่งตัวส่งที่เอดิสันประดิษฐ์ขึ้นมานั้นมีชื่อว่าคาร์บอนทรานซิสเตอร์หลังจากนั้นโทรศัพท์ก็ได้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องจนสามารถส่งสัญญาณข้ามเมืองและข้ามประเทศได้สำเร็จมีการพัฒนาทั้งระบบชุมสายและตัวเครื่องโทรศัพท์ให้สามารถใช้งานได้อย่างสะดวกสบายและมีประสิทธิภาพมากขึ้น นับได้ว่า ALEXANDER GRAHAM BELL เป็นนักประดิษฐ์คนสำคัญที่ช่วยวางรากฐานสำหรับการสื่อสารระยะไกลในปัจจุบันก่อให้เกิดเทคโนโลยีการสื่อสารอื่นๆมากมายเช่นโทรศัพท์ไร้สายรวมถึงอินเทอร์เน็ตด้วย อาจมองได้ว่าการประดิษฐ์โทรศัพท์เครื่องแรกของเบลนั้นเป็นความก้าวหน้าครั้งสำคัญของเทคโนโลยีการสื่อสารและเป็นการเปลี่ยนแปลงวิธีการติดต่อสื่อสารของผู้คนมาจนถึงทุกวันนี้ สำหรับประเทศไทยนั้น โทรศัพท์เข้ามาครั้งแรกเมื่อสมัยรัชกาลที่ 5 ผู้ที่นำเข้ามาก็คือเฮนรี อาลาบาสเตอร์ชาวอังกฤษที่เข้ามารับราชการในสมัยนั้นโดยเฮนรี่ถวายตัวอย่างโทรศัพท์แด่รัชกาลที่ 5 เมื่อวันที่ 18 มิถุนายน พ.ศ. 2421 หรือประมาณคริสตศักราช 1878 ไม่กี่ปีหลังจาก ALEXANDER GRAHAM BELL ได้ประดิษฐ์โทรศัพท์ขึ้นบนโลก ต่อมาในปี พ.ศ. 2424 สมเด็จพระราชปิตุลาบรมวงศาภิมุขเจ้าฟ้าภาณุรังสีสว่างวงศ์เจ้ากรมกลาโหมในสมัยนั้นได้นำวิทยาการด้านการสื่อสารด้วยโทรศัพท์มาทดลองใช้ระหว่างกรุงเทพกับสมุทรปราการ เพื่อใช้แจ้งข่าวเรือเข้าออกที่ปากน้ำให้ทางกรุงเทพทราบถือเป็นจุดเริ่มต้นกิจการโทรศัพท์ในประเทศไทยก่อนจะแพร่หลายสู่ประชาชนทั่วไปในเวลาต่อมาและกลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคนไทยอย่างที่เราเห็นกันในทุกวันนี้
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองเหรอครับนายม
ใช่แล้วครับ แต่นี่เป็นแค่ระบบการสื่อสารที่เรียกว่าระบบดั้งเดิมนะครับ ที่ยังต้องผ่านระบบสายนะครับ ถ้าพูดกันง่ายๆเข้าใจง่ายคือเหมือนระบบโทรศัพท์บ้านนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยจริงๆแล้วระบบโทรศัพท์มันมีอีกหลายแบบนะครับ มันมีแบบไร้สาย มันมีแบบกลายเป็นมือถือเป็นสมาร์ทโฟนอย่างที่เราใช้กัน
ใช่กลายเป็นส่งทางเสาโทรศัพท์อะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ แต่นี่คือจุดเริ่มต้นแล้วกันครับ ที่ทำให้คนเราเนี่ยสามารถติดต่อสื่อสารแม้จะอยู่ห่างไกลกันได้ครับ
งั้นเดี๋ยวเราก็ต้องมาตามภาค2ภาค3มันต่อใช่ไหมครับนายม
ใช่แล้วครับ เพราะว่าอย่างที่บอกว่านี่คือจุดเริ่มต้น ปัจจุบันต้องสมาร์ทโฟนแล้วครับ
ใช่ครับ
จุดเริ่มต้นของสมาร์ทโฟนก็น่าสนใจเหมือนกัน แล้วเดี๋ยวเราค่อยหาเรื่องราวนั้นมาเล่าให้ฟังครับ
ได้เลยครับนายมได้ข้อมูลดีๆเหล่านี้มาจากไหนครับ
โลกอินเทอร์เน็ตแหละครับ ผมแค่รวบรวมและสรุปให้สั้นๆ เพื่อให้เข้าใจง่ายมาฝากกันครับ
โอ้เยี่ยมเลยครับข้อมูลเรื่องนี้ฝากติดตามและให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ
search หาเราง่ายๆพิมพ์คำว่าสารานุเกรียนทั้งใน Facebook และ YouTube ยังไงก็เจอช่องของเราแน่นอน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆ เวลาเราลงคลิปใหม่ๆทุกอาทิตย์ครับ
เจอกันใหม่นะครับทุกวันอังคาร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ